สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับพี่วิรัต วันนี้นะครับเราก็มีความยินดีนะครับที่เราได้มา พบเกษตรกรนะครับ ซึ่งทำราชการด้วยแล้วก็ทำสวนไร่นาด้วยนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น สวนนะครับมันสำปะหลังที่เราติดตามผลมานะครับ ตั้งแต่คราวที่แล้ว ขอเชิญพี่วิรัตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายวิรัตบางโมครับงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับผม
ครับของจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะครับ อยู่ที่
อยู่ที่บ้านวังแดงครับ
ครับ
อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์
นะครับ
ครับผมครับผม ที่แปลงนี้ก็ประมาณ10ไร่10 ไร่
แนะนำตัว แล้ว ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้2ครั้ง
มันสำปะหลังนี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ระยอง5
ยองห้าแล้วครับ
ครับผม
ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
อันนี้ประมาณเดือนตุลาคม
ตุลาคมนะครับ
ครับผม
แล้ว ปลูกได้ ก็หลายเดือนแล้วนะแล้ว ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างตั้งแต่ต้นครับ
ตอนแรกใช้ปุ๋ยมูลไก่ คือชีวภาพมูลไก่ลงพื้น
อืม ครับ ครับ
พอลงพื้นเสร็จ <coughs> แล้วก็ ปลูกมันระยอง5
ครับ
ครับผม
ก็เอากบขึ้นมาเนาะ
ครับ
แล้วก็รองพื้นแล้วก็กบขึ้นมาทำเซาะร่องนะครับทำร่องนะครับ
ครับผม
ก็แล้วให้ไปกี่ครั้งแล้วนะครับปุ๋ยนาโนเนี่ย
ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยนาโนให้2ครั้งครับ
ครับ
2ครั้งช่วงให้ปุ๋ยครั้งแรกก็ประมาณ3เดือน
เออ
หลัง
ครับแล้วจากนั้นใช้อะไรอีกครับ
ใช้15ปุ๋ย15 15แล้วก็ฉีดด้วย
ครับ
ไอเนี่ย นาโน
ครับนาโน
1 ครั้ง
ครับ
หลังจาก ปลูกได้4เดือน
ครับ
หลังจากอีกต่ออีกมาประมาณ3เดือนแล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นี่ครั้งที่2ฉีดไปครับผม ฉีดไปแล้ว 2ครั้ง
อืม ครับสองครั้งแล้วเป็นไงครับมีความ พอใจไหมครับในระดับนี้ว่าสวยไหมครับ
ก็ดูแล้วก็เขียวดี
ครับ
ครับผมดีกว่า ข้างเคียงที่เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้
ครับ
ครับผม
สวยนะครับความสวยนี่เป็นไงครับพอใจไหมระดับนี้
ก็ 100% นะ
ครับ เยี่ยมนะครับ
<laughs> ครับผม <coughs> ตุลาครับผมตุลา
แล้วปลูกตั้งแต่เดือน ตุลาตัวนี้ตุลาพฤศจิกานะครับ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเข้าเดือนที่8
ธันวา ตุลากุมภามีนาเมษา ครับเดือนที่ 8
เข้าเดือนที่ 8
ครับแล้วก่อนหน้านี้นี่เป็นไงครับน้ำท่าตรงนี้ฝนตกเลยไหม
คือมันเป็นช่วงฝนทิ้งช่วงฝนไม่ตก
ฝนทิ้งช่วงนะครับ
แล้งจัดๆแต่ก็ยังดี
ครับ นี่ขนาดแรงนะครับแรงนะครับ
เขายังสู้ได้ ครับผม
คือไม่เหมือนกับที่อื่นคือน้ำท่าไม่ดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าพอใช้นาโนนี่ไปปั๊บนี่มันก็ทนแรงนะครับแล้วก็
ครับ
ยืดอายุแล้วก็พอฝนตกปั๊บเนี่ยพรึบขึ้นมาเลยครับในใบเขียวสวยแล้วนะครับสวยสดนะครับ
ครับผม ครับ
แข็งแรงนะครับต้นไม่มีนั่นเลยนะครับ
ครับ
เราขยับดูได้เหนียวนะครับดึง ครับ นี่ครับ เราขั้วเหนียวแน่นอนนะครับ ต้นของเราเนี่ยไม่ว่าจะโดนลมโดนอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับ
ครับผม
แล้วพวกแมลงพวกอะไรมีบ้างไหมครับตั้งแต่ใช้มาเนี่ย
ดูแล้วไม่มีนะไม่มี
นาโนมาเนี่ย ครับ
แต่แปลงอื่นๆที่ไม่ได้ใช้นี้ส่วนมากเพลี้ยจะลง
อ่า ครับ
ภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าเพลี้ยไฟ
ครับ
ถ้าลงแล้วจะแดงหมด
อืมครับตอนนี้เราก็อยากให้เกษตรกรน่ะลดนะครับลดภาระของตัวเองโดยที่ ปุ๋ยแล้วปุ๋ยนี่ใส่ไปเท่าไหร่ครับปริมาณนี่ปุ๋ยเคมีประมาณกี่โลต่อไร่
ปุ๋ยเคมีเราจะใส่อยู่ประมาณ
ในช่วงต้นนะครับใส่ได้แค่ช่วงต้นครับ
ช่วงต้นก็1ไร่ต่อ1กระสอบต่อ2ไร่
หนึ่งกระสอบ2ไร่นะครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเนาะ
ไม่ได้ใช้อีกเลย
ปุ๋ยเคมีใช้แค่นั้นเองแล้วก็ใช้นาโนอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ฉีดไปแค่2ครั้งนะครับ
ครับ
ครั้งหนึ่งก็ฉีดประมาณ ได้เท่าไหร่ครับ
4เดือนแรก
ครับ
แล้วก็3เดือนหลัง
ครับ 4เดือนแรกนี่ใช้ปริมาณการฉีดนี่กี่ประมาณกี่เม็ดครับ
2 ครั้ง ก็แคปซูล1แคปซูลน้ำ20ลิตร
ฉีดได้
ฉีดได้ประมาณไร่หนึ่ง
ประมาณไร่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เม็ดละ50 บาทนะครับถ้าซื้อสายปีกนะครับถ้าซื้อปีกนี่ก็จะตกเม็ดละ50 บาทแล้วก็ชนิดน้ำอีกก็ร่วม70 บาทต่อไร่นะครับลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งนึงนะครับแล้วใช้นี่ไปแค่ไร่ละ70 บาทเองนะครับแล้วฉีดไปแค่2ครั้งเองนะครับ ดูนะครับความเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ตายแล้วก็สวยนะครับดูใบนะครับ
ครับ
งามมากนะครับใบเขียวสวยเลยแล้วก็เสมอไล่กันสม่ำเสมอนะครับ
ครับผม
นี่เราให้เห็นนะชัดๆแล้วไร่ข้างๆที่ว่าไม่สวยนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็
ที่ว่าวันนั้นที่บอกว่าที่ใช้เขาใช้ยี่ห้ออื่นนะเรายี่ห้ออื่นนะเป็นไงบ้างเอ่ย
ตัวนั้นเขาใช้อะไรนะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะผิดใจกันนะครับก็คือเราค้าขายด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่า
<laughs> เออไม่เป็นไร ครับผม
เราก็มาดูว่าผลผลิตนะครับใครดีกว่ากันและใครสวยสดกว่ากันนะครับ แล้วที่เขาปลูกแล้วมันเป็นยังไงครับที่ใช้นาโนอย่างอื่นยี่ห้ออื่นเป็นไง
ส่วนมากจะเหลือง
เหลือง
เหลือง
นะครับ
เขียว
เหลือง
ครับผม
แล้วก็ตายไปบ้างไหมของ
โอ้ตายเยอะเลยแหละ
ตายเยอะเลยนะครับที่ใช้
เพราะว่าช่วงแล้ง
ครับ
ช่วงแล้ง
ก็คือว่าของเราของแท้นะครับจะทนร้อนทนแล้งพอโดนฝนปั๊บก็ฟื้นขึ้นมาเลยแต่ที่ใช้ยี่ห้ออื่นนี่ก็คืออย่างว่านะครับเขาแปลงสูตรไปเยอะนะครับก็ทำให้ ต้นไม้ล้มตายนะครับก็คือสารอาหารไม่พอนะครับก็ใส่น้ำไปเยอะเราของเรานี่ใส่น้ำ20 ลิตรเพราะว่าเราทดสอบมาแล้วนะครับว่าปริมาณเท่านี้คือได้ผล 100% นะครับ แล้วก็จะทนร้อนทนแล้งนะครับสามารถที่จะฟื้นหลังจากที่พอฝนตกปั๊บเนี่ยฟื้นพึบขึ้นมาเลยนะครับเราก็ดูนี่วันนี้วันที่อะไรนะครับพี่รัตน์
16 มิถุนาครับผม
16มิถุนา2518นะครับก็คือจากตุลามาถึงมิถุนาเนี่ยนะครับก็
ประมาณ 7 เดือนละ
มา7 เดือนนะครับก็ได้ต้นสูงขนาดนี้นะครับสวยนะครับงดงามมาก ก็ พูดง่ายๆว่า บางต้นก็เลยหัวแล้วนะครับมีความภูมิใจพอใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนนะครับ
ครับผมพอใจครับ
ครับ งั้น
คิดว่า 100% เลยนะครับ
ครับ 100% นะครับช่วยยกมือให้หน่อยครับ
ครับครับผมครับผม
งั้นขอบคุณพี่รัตน์มากนะครับ
ครับผม
จากอบจ.อุตรดิตถ์นะครับ
อุตรดิตถ์ครับผม
สุดยอดนะครับ เยี่ยม ตอนนี้โผล่มาให้เห็นแล้วขนาดนี้
ต้องถามพี่วิรัตว่าเป็นที่พอใจไหม หาก7 เดือนนี้
นี่นะครับจะให้เห็นว่า นะครับเกษตรกรตัวจริงก็มานะครับมาดู
ของเรื่อง
เรื่องของเรื่องใช่ไหม
นี่นะครับ
เรื่องของเรื่อง
เกษตรกรอยู่ด้วยนะครับพร้อมกับ ผลิตผลนะครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อสรุปได้สำหรับแคปซูลนาโนไวซีสำหรับใช้กับมันสำปะหลัง ก็เป็นที่ยืนยันของเกษตรกรพี่วิรัตนะคะ แห่งอุตรดิตถ์ วังแดงที่นี่นะคะ
อำเภอตรอนครับ
ที่ อำเภอตรอนใช้กับมันสำปะหลังแล้วเป็นที่พอใจนะคะ ก็เชิญชวนเกษตรกรพี่น้องประเทศไทยเรานะคะ มาช่วยกันลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้จริงๆ นิ่มนาโนยืนยันค่ะ พี่วิรัต
ครับครับผม
ครับ ขอบคุณพี่วิรัตมากเลยนะครับจากบริษัท
ขอบคุณมากค่ะ
IC นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Yes I can แคปซูลนาโน สุดยอดเทคโนนวัตกรรมใหม่ๆ มาเพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทย เพื่อความสดใสได้อยู่ดีกินดี เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยี ลดต้นทุนให้มีกำไรกำไร